ครับวันนี้ก็ หลังจากที่เรา หว่านเมล็ด ผักชี แบบ ไม่แช่น้ำนะครับ มาดูกันว่า กี่วันถึงงอกนะครับ วันนี้วันที่ 15 มกราคมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟฉายแป๊บ ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะครับ อาจจะยังไม่เห็น เขียวมากนะครับ เพราะว่ามัน บังฟางอยู่ นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ตอนที่มันออกเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็คือ มาอัปเดตให้ดูว่า มันใช้เวลากี่วันถึงงอก นะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าถ่าย คลิปนั้นวันที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องไปย้อนดูอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ครับวันนี้ก็วันที่ 19 มกรานะครับ หลังจากที่หว่านไปนะครับ ก็มาติดตามผลนะครับ ก็ต้นก็สูงประมาณนี้นะครับ แตกแต่ใบเลี้ยงนะครับผม ก็ประมาณนี้ จะเริ่มเห็นเขียวๆขึ้นมาชัดเจนนะครับ หว่านแบบไม่แช่น้ำนะครับ ใช้ฟางคลุม แบบมีกิ้งกือมาด้วย โอเค เดี๋ยวมาดู ต่อไปนะครับ หลังจากที่ผ่านไปหลายวันนะครับ ก็ เริ่ม แตกใบนะครับ จากใบเลี้ยงมาเป็นใบจริงนะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนต้นใหญ่ที่ปลูกรุ่นแรกต้นนี้ก็ออกดอกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ต้นพริกเราก็ลูก ออกเยอะแล้วนะครับ มะละกอก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ กล้วยไข่เราก็โต สวยงามมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ